สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีมังกรค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ค่ะนะ สิ้นปีแล้วนะคะ ทบทวนตัวเองด้วยนะว่า ทำไมเราถึงล้มเหลว ทำไมเราถึงประสบความสำเร็จ เราทำความดีอะไรบ้าง เราทำความชั่วอะไรบ้าง ปีต่อไปจะได้ อัปเกรดตัวเอง up level ตัวเอง ในเรื่องของความดีนะไม่ใช่ความชั่วนะ นะเรื่องงานเราทำดีอยู่แล้วเออแต่ควรจะทำดีต่อไปไหมทำให้มันเจริญรุ่งเรืองต่อไปไหมไอ้ที่เราทำแย่ๆมาเนี่ยเราต้องปรับปรุงตรงไหนปัญหามันเกิดจากอะไร นะคะต้องทบทวนตัวเองด้วยนะคะนะ เอ้าลุยที่การงานเลยในเดือนนี้ ใครสมัครงานอะไรเอาไว้สอบอะไรเอาไว้ ไม่ได้ค่ะแฮวนะคะไม่ติดนะคะ ส่วนเรื่องงานที่ทำอยู่ส่วนส่วนท่านที่มีการทำอยู่นั้นก็ยังคงปกติดี ไม่ได้มีปัญหา มากมายอะไรเลยเพราะไพ่อุปสรรคขึ้นมาเพียงแค่ตัวเดียวคือเรื่องหนี้สินที่คุณเป็นเท่านั้น ปัญหารุมเราไม่น่าจะเป็นเรื่องงานซะด้วยซ้ำ นะคะเรื่องงานของคุณนั้นโอเคดีนี่นี่นี่ จี เอ็ม Press อยู่ตรงนี้ มันสามารถอ่าเขาเรียกว่าสร้างความสุขในการทำงานก็มีนะคะอ่าสามารถที่จะอ่า ไม่มีอะไรตึงเครียดอะ งานที่ทำอยู่นะไม่มีไม่มีอะไรตึงเครียดงานเข้ามาสม่ำเสมอ ปกติ สามารถอ่าสร้างรายได้อย่างพอกพูน นะคะแต่มันก็เป็นเรื่องของอ่า หงุดหงิดงุนง่านบางทีมันมันมีอะไรไม่ได้ดังใจมันมีอยู่มันมีอยู่แต่ว่ามัน มันก็เหมือนสภาพงานทั่วไปที่เกิดขึ้น นะคะ คือตัวคนเองก็น่ารักไงคะเป็นคนที่ เข้ากับคนง่ายก็เลยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องพวกนี้เลย สภาพงานปกติสุขดีแต่งานใหม่ที่คุณเริ่มทำอยู่นะมันไม่รอด นะไม่รอด อย่าเพิ่งทำ นะคะ ถ้าใครที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างนะเดือนนี้อย่าเพิ่งทำ อ่ะ สรุปการงานผ่านนะผ่านอยู่แต่ว่ามันมันก็มีเรื่องงงหงิดแต่สภาพงานมันโอเคดูดีเลยล่ะ นะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง เดือนนี้กระเป๋าหนักกระเป๋าตุงค่ะ แต่ตัวคุณก็หมุนเงินอยู่เพราะคุณเป็นหนี้อยู่ ต้องประหยัด นะคะนายธนาคารถามหา จะบอกว่าเป็นนายธนาคารก็ใช่จะบอกว่าคุณได้ตังค์เยอะก็ใช่ แต่ตรงนี้ Empress ตรงนี้แล้วแสดงว่าคุณได้ตังค์เยอะ คุณต้องอ่าหมุนเงินค่ะ ยังไงคุณก็ต้องเก็บเงินด้วยนะคะ ไม่มากก็น้อย หนี้ก็คือใช้หนี้ตาม step นั้นไป ตามที่คุยกัน เอาไว้ ตามที่สัญญาได้เซ็นเอาไว้ ถ้าหากยังติดบูโรติด เอ็น พี แอล อยู่ก็ต้องคุยค่ะคุยให้ตัวเองได้เป็นเป็นอ่า ลูกหนี้ชั้นดี ขึ้นมาให้ได้ นะคะ แต่ไพ่บอกให้คุณประหยัดนะคุณจะได้เงินเยอะก็ตามนะ อืม แบ่งใช้แบ่งจ่ายให้มันถูกต้อง แล้วมันก็จะราบรื่นไปเองเรื่องการเงินนะคะ สรุปอาจารย์ให้ผ่านนะ ผ่านนี่คือ ดูเหมือนไม่ถูกใจอะ ดูเหมือนไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็ผ่านนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพอืม สุขภาพคุณ มีแต่เป็นเป็นเป็นความเครียดที่เก็บกดอยู่ในใจ มิสามารถพูดอะไรกับใครได้ อาจารย์ก็เลยอยากให้คุณพูดออกมา พูดกับหัวหน้างานพูดกับเพื่อนร่วมงานพูดกับแฟนพูดกับญาติพูดกับพ่อแม่ สิ่งที่มันอัดอั้นมันจะได้ระบายออกมาจะได้รู้สึกดีขึ้น มันจะได้ไม่ลามปามไปถึงเรื่องของสุขภาพเรื่องของกระเพาะอาหารเอ่ยเรื่องของระบบเลือดเอ่ยอะไรเอ่ยมันจะได้ไม่ตามมา ปวดหัวปวดหัวไมโครไมเกรนอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องตามมานะคะ นะประมาณนี้สุขภาพเดือนนี้แต่อาจารย์ให้คุณผ่านอยู่ดีอะนะให้คุณผ่านอยู่ดี ใบนี้ใบเดียวเลยให้ผ่านเนี่ย ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้ อืม ถ้าโสดจริงๆยังไม่ต้องมีแฟน ยังไม่ต้องมีแฟนทำตัวเองให้ดูรีแลกซ์อย่าเคร่งขรึม อย่าเหมือนกดดันตัวเองทำตัวให้ร่าเริง นะส่วนท่านที่ เล็งไว้ละ จีบคนนี้ละชอบคนนี้มากสวยหล่อน่ารักถูกใจ กินแห้วจีบไม่ติดนะคะโสดต่อแน่นอนนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อืมคุณขี้หึง คุณขี้หึง หึงแฟนคุณใส่แฟนเก่า นะคะก็ พอดีพองามอย่าเยอะเดี๋ยวแฟนคุณจะอึดอัดแฟนคุณจะกดดัน และอีกอย่างหนึ่งอย่าผลักภาระอะไรบางอย่างให้แฟนคุณมากจนเกินไป นะคะ อะไรที่คุณเคลียร์ได้คุณก็ต้องเคลียร์เอง เพียงแค่เราพูดคุยกันเฉยๆปรับทุกข์ต่อกันเท่านั้นก็พอ ประมาณนี้คนมีคู่ นะคะ สรุปตามหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ที่ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา เหมือนกับธรรมดาธรรมดาดูนิ่งๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วไม่ใช่คุณกำลังสร้างสมดุลให้กับชีวิตให้กับทั้งการงานทั้งเรื่องความรักเรื่องครอบครัวคุณอยู่ นะคะดูออกแนวอุตลุดนิดนึงแต่ว่าคุณจะทำมันได้ดี จงเชื่อมั่นในตัวเอง ปัญหาต่างๆที่เข้ามานั้นคุณเคลียร์ได้เพราะคุณสร้างเองคุณต้องเคลียร์เองได้ นะคะเพราะนั้นเดือนนี้แล้วคุณไม่ต้องห่วงคือคุณมี The Emperor แล้วก็ The Lover ตรงนี้เป็นไพ่ใหญ่อะ มันจะคุมดวงชะตาคุณเอาไว้ แล้วคุณก็จะรอดพ้นเดือนนี้ไปเอง นะคะขอให้คุณ ทำบัญชีครัวเรือนดีๆ แต่อย่างที่บอกไปนะคะอย่าอย่าตึงเครียดมาก ให้ดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติที่สุด นะคะอย่าตึงมากเดี๋ยวคนรอบข้างจะไม่ไหว นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะเรื่องที่จะสรุปให้คุณฟังและเรื่องที่จะติติงคุณนะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ